สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูต้นพลูด่างนะคะ ที่เห็นอยู่อันนี้เป็นพลูด่างแอปเปิลนะคะ ต้นนี้ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ เลี้ยงมานานแล้ว พลูด่างแอปเปิล ต้นนี้นะคะ นี่ ใบก็ ใบก็ประมาณนี้นะ นี่นะคะ พลูด่างแอปเปิล ส่วนตัวนี้เป็นพลูด่างงาช้าง อืม ลายเขาก็จะแบบขาวๆ ชัดเจนเลยนะ นี่เป็นพลูด่างงาช้าง จะพามาดูนี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหอมหอมโดยไร่ชมโลกนะคะ ก็พามาดูพลูด่างกัน ต้นไม้เขาก็จะเยอะนะคะ มีทั้งเฟิร์น เขาฤาษี อันนี้นะคะ อันนี้เป็นพลูด่าง พวงนี้นี่ ก็ยาวอยู่เหมือนกันนะคะ ใหญ่เลยแหละพลูเนี้ย นี่อันนี้ ช่อนี้นะคะ อ้อ ที่ร้านขายด้วยนะคะ สองร้อยห้าสิบนะคะ เป็นพลูงาช้าง อันนี้ใหญ่มากนะ สองร้อยห้าสิบเองเหรอ นี่ นี่ฝ่ามือ ใหญ่เลยแหละ นี้ นี่น่าจะราคาเดียวกันนะคะ อันนี้ ส่วนเล็กๆอย่างนี้ก็อยู่ น่าจะอยู่ประมาณร้อยยี่สิบเนาะ มีหลายแบบ นี่ต้นนี้ร้อยยี่สิบ ต้นเล็กๆแบบนี้ก็เข้ามาดูกันได้นะคะ นี่เจ้าของร้าน เจ้าของร้านชื่อครูเค้งครับ หนูจะไปไหนครับลูก มา มาช่วยแม่ขายของมาลูกมา <laughs> นี่นะคะ พลูด่าง อันนี้ ก็จะเป็นพลูด่างงาช้างซะเยอะนะคะ ตรงนี้ ตอนนี้ที่ร้านขายพลูด่างงาช้างอย่างเดียวเลยนะคะ ก็ลองมาดูสอบถามกันได้ เพราะว่ามันมีหลายไซส์ เพิ่งปักก็มีนะคะ อันนี้เป็นแอปเปิล งาช้าง นี่แอปเปิล นี่ก็แอปเปิล ถ้ามา ทานกาแฟหรือว่ามาทานเบอร์เกอร์ที่ร้านนะคะ ก็ ลอง เดินมา ข้างๆรั้วดูนะคะ ก็จะมีต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลย มาดูมาชมกันได้ นี่นะคะ ต้นนี้ ต้นนี้น่าจะอยู่ประมาณ ร้อยยี่สิบ ตรงนี้ก็มีเนาะ อืม ตรงนี้ก็น่าจะเพิ่งปัก โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ จะให้ดูอันนี้ อันนี้นิดนึงก่อนลาไป ก่อนจะลากันไปนี่ อันนี้ใหญ่มาก ใบเท่ามือเลย ใหญ่มากเลย ใบ ใบใหญ่จริงๆ ต้นนี้ ไปแล้วนะคะ ลาไปด้วยพลูด่าง แอปเปิลใบใหญ่ๆ บ๊ายบายค่ะ